สวัสดีครับ พบกับผมผู้อำนวยการจตุรงค์บุญเสือนะครับ จากช่องสบายสตูดิโอและสื่อการสอนบ้านคุณครู ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ของทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครู จังหวัดอุตรดิตถ์จำกัดนะครับ เพื่อที่จะ พาทุกท่านนะครับเข้าชมในส่วนของใบเสร็จนะฮะในรูปแบบของใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่งท่านนี่จะสามารถที่จะตรวจสอบได้เองในหน้าเว็บไซต์ของทางสหกรณ์นะครับ เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่าน แล้วก็ลดการใช้กระดาษด้วยนะครับ นะฮะเราเข้า ชม เว็บไซต์ของทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูได้เลยครับ ก็ไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าสหกรณ์ ออมทรัพย์ ครูนะครับอุตรดิตถ์ ขึ้นแล้วครับ อันแรก ครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ครับเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเข้าสู่หน้าของเว็บไซต์ของทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จำกัดนะครับ คลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ บริเวณไหนก็ได้นะครับ ให้เป็นรูปมือ ครับพอเข้าสู่ หน้าจอหลักของทางสหกรณ์แล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าใครใช้ มือถือนะครับ ในส่วนของ ระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS ก็จะสามารถ สแกน QR code ที่ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้ PC นะครับโน้ตบุ๊ก ก็สามารถเข้าตามวิธีที่ผมบอกนะครับ ในส่วนของใบเสร็จนะครับ ในส่วนของใบเสร็จเนี่ยเราก็จะมาเข้าที่หน้าหลักนะครับเนี่ยอยู่หน้าหลักอยู่บริเวณหน้าหลัก คลิกหน้าหลักหนึ่งครั้งอยู่หน้าเดิมนะครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเลย ครับ เลื่อนลงมาอีกครับ เลื่อนลงมาก็จะพบเนี่ยฮะระบบตรวจสอบใบเสร็จออนไลน์ นะครับ รายการเรียกเก็บออนไลน์นะฮะก็จะเป็นรูปใบเสร็จแบบนี้ เราก็นำเมาส์ไปชี้ครับ ให้เป็นรูปมือ คลิกหนึ่งครั้งครับ เมื่อคลิกหนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่ หน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับ หรือ ใครถ้าใช้ระบบ เป็นโทรศัพท์มือถือครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันท่านสามารถที่จะสแกน QR code นี้ได้เลยครับ ก็จะเข้าสู่ หน้าจอ ของการตรวจสอบใบเสร็จได้เลยครับ ก็จะอำนวยความสะดวกนะฮะ ก็สามารถเข้าได้2แบบ นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้แล้วนะครับ ท่านก็ จะต้องกรอกทั้งหมด3ส่วนนะครับ ส่วนที่1ก็คือเป็นรหัสผู้ใช้ เลขทะเบียนสมาชิกนะฮะ ของเราที่เป็นเลขทะเบียนของสมาชิกของทางสหกรณ์หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ถ้าใครจำไม่ได้ก็ดูจาก บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็หลายๆท่านที่มาสอบถามนะครับหลายท่านเนี่ยลืม ในส่วนของเลขทะเบียนสมาชิกก็ดี หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี่ไม่เป็นไรฮะดูจากบัตรเราได้ หมายเลขโทรศัพท์ก็ดีเพราะว่าบางคนเป็นสมาชิกมา30 ปี 40 ปีลืมครับว่าเราให้หมายเลข โทรศัพท์กับทางสหกรณ์ไว้ ว่าหมายเลขใด ไม่เป็นไรครับผมมีวิธีการที่จะให้ทุกท่าน ได้ลองทบทวนนะครับเราก็ย้อนกลับไปครับสำหรับคนที่ลืมนะครับสำหรับคนที่ลืมเนี่ยให้ย้อนกลับไปเนี่ยคลิก back ตรงนี้นะครับ คลิกย้อน เมื่อย้อนกลับมาแล้วเราก็จะกลับมาสู่หน้าจอหลักเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่หน้าจอหลักนะฮะ ถ้าใครลืมให้มาคลิกตรงนี้ครับเนี่ยรวมบริการต่างๆนะครับเนี่ยถ้าใครลืมนะครับคลิกรวมบริการต่างๆคลิกหนึ่งครั้งครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานี่จะพบกับบริการค้นหาข้อมูลเลขทะเบียน นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับหนึ่งครั้ง เมื่อค้นหาข้อมูลเลขทะเบียนแล้วนะครับเลื่อนลงมานะครับเนี่ยก็ระบบกำลังประมวลผลอยู่ครับตอนนี้ ขึ้นมาแล้วครับระบบค้นหาเลขทะเบียนสมาชิกนี่ ด้านข้างครับให้เลื่อนครับเลื่อนด้านข้างตรงนี้นะฮะเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนลงมาเลยก็จะมีให้ท่านกรอกชื่อ กรอกนามสกุล และกรอก หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผมนะครับสมมติผมลืมใส่ชื่อไปเลยครับชื่อจริงไม่ต้องมีคำว่านาย หรือนางสาวหรือนางนำหน้านะครับ จตุรงค์ ครับนามสกุล บุญเสือใส่ไปเลยครับของเราเองถ้าเราลืมนะครับกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ลบก่อนนะครับลบข้อความนี้ก่อน กรอกของท่านลงไปนะครับ เมื่อกรอกทั้งหมดครบแล้วนะครับก็จะขึ้นโชว์ครับนะฮะ อย่างของผมก็ขึ้นโชว์แล้ว นะครับ สามส่วนที่ท่านต้องจำไปกรอกเมื่อสักครู่ก็คือเลขทะเบียนสมาชิก หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และ เบอร์โทรศัพท์นะครับเราก็จดตรงนี้ไป จดตรงนี้ไปแล้วเรานำไปกรอกครับ ตอนนี้เราทราบแล้วนะครับ นะสำหรับท่านที่ลืมเพราะว่าบางท่าน 30-40 ปีนะครับเป็นสมาชิกมาอาจจะเปลี่ยนหมายเลข โทรศัพท์เรากลับไปที่ หน้าหลักครับ นะฮะกลับไปที่หน้าหลักและเลื่อนลงมาเช่นเคย ครับกลับมาที่ระบบตรวจสอบใบเสร็จออนไลน์ ครับคลิกเข้าไปตอนนี้เราก็นำ3ส่วนที่เราจดมาเมื่อสักครู่ครับใส่ตอนนี้ผมก็กรอกนะครับ เมื่อกรอกครบทั้ง3ส่วนแล้วนะฮะให้คลิกตรวจสอบครับ เมื่อคลิกตรวจสอบแล้วนะครับหน้าจอก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะครับนะฮะก็เป็นหน้าจอระบบตรวจสอบใบเสร็จขึ้นมาในลักษณะนี้ก็คือมีชื่อ มีเงินเดือนแล้วก็จะแจ้งนะครับในส่วนของหุ้น ของท่าน นะฮะเราจะตรวจสอบใบเสร็จให้คลิกด้านบนครับเนี่ยคลิกด้านบนอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นรูปมือ ครับคลิกเลยครับ ก็จะสามารถให้เลือกได้นะครับ2ปี นะครับ2ปีการเงินเลยปี65และปี66นะครับ สามารถเลือกได้เลยย้อนหลังได้2ปี เลือกเดือนพฤศจิกาครับเนี่ยเดือนก็เลือกได้นะครับนี่ผมเลือกเดือนพฤศจิกาก็คลิกเลือกนะครับเนี่ยเมื่อคลิกเลือกแล้วก็ใบเสร็จก็จะปรากฏขึ้นมา ครับก็จะสะดวก รวดเร็ว แล้วก็ลดการใช้กระดาษด้วยนะครับก็สามารถที่จะ อย่างใครที่จะปริ้นเก็บไว้นะครับหรือเราไม่ปริ้นเก็บไว้ก็ได้เพราะว่าเลือกได้ถึง2ปีระบบนี้ก็จะเก็บให้เราอยู่แล้ว2ปีนะครับนะตรวจสอบได้ตลอดเลยนะครับ ทุกท่านลองทำดูนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็จะติดต่อสอบถามได้ตลอดนะครับหรือท่านสามารถโทรไปที่ หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่นี้นะครับของทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครู อุตรดิตถ์จำกัดนะครับครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำคลิปต่อไปครับในโอกาสหน้านะครับอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับทางสหกรณ์ก็คอมเมนต์ ไว้ที่ด้านล่าง นะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ